สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ABC บันเทิง วันนี้เอาใจแฟนๆสำหรับพระเอกหนุ่มฮยอนบินนะคะ ใครๆที่คิดถึงอย่าพลาดคลิปนี้โดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามีข่าวอัปเดตผลงานล่าสุดของเขาด้วยค่ะเชื่อว่าแฟนๆ หลายๆ คนคงกำลังอยากจะติดตามผลงานของพระเอกขวัญใจชาวเอเชียอย่างฮยอนบินนะคะ หลังจากที่เขาวิวาหวานไปกับนางเอกซนเยจินไปแล้ว ขณะนี้เนี่ยเขากำลังซุ่มถ่ายหนังแอคชั่นอย่างหนักอยู่ค่ะคุณผู้ชม นั่นก็คือเรื่อง Confidential Assignment สอง นะคะ ซึ่งคาดว่าปีนี้เนี่ยแฟนๆ จะได้ชมกันกับความบู๊ระห่ำของสามีแห่งชาติคนนี้ค่ะและภาพที่ทำเอาสาวน้อยสาวใหญ่แตกตื่นกันนะคะ เมื่อพระเอกลูกครึ่งเกาหลีอเมริกันแดเนียลเฮนนี่เนี่ยได้มีการโพสต์ภาพ spoil คู่กับฮยอนบินและยูแฮจิน เพื่อส่งสัญญาณว่าเหล่าหนุ่มๆนักแสดงกำลังทุ่มเทและก็กลับมาแล้วค่ะ ต้องบอกว่าลุคนี้ของฮยอนบินเนี่ยดูหล่อเท่มากๆค่ะคุณผู้ชม มีความไว้หนวดให้ดูมาดเข้มมาดมาเฟียอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องบอกว่าลืมความละมุนไปซะก่อนนะคะคุณผู้ชมสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับ Confidential Assignment สอง เนี่ย เรื่องเป็นภาพต่อจากภาคแรกที่ออกมาฉายให้ชมกันในปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ โดยมีฮยอนบินและยูแฮจินนะคะ บู๊กันกระจายในบทนักสืบจากเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ที่จับมือกันไล่ล่าอาชญากรแบบสนั่นจอกันทีเดียวค่ะคุณผู้ชม และในภาคนี้นะคะ ก็ได้มีแดเนียลเฮนนี่มาเป็นตัวละครใหม่ โดยจะรับบทเป็นแจ็คเจ้าหน้าที่จาก เอฟ บี ไอ จากสหรัฐอเมริกานะคะ ที่ไล่สะกดรอยตามแก๊งอาชญากรเกาหลีเหนือองค์กรหนึ่งนะคะ ที่ก่อเรื่องไปทั่วโลก ซึ่งหัวหน้าแก๊งจะรับบทโดยจินซอนกยูค่ะแค่ฟังชื่อนักแสดงก็รู้แล้วนะคะว่าหนังเรื่องนี้ต้องสนุกอย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบหนังแนวบู๊ระห่ำสืบสวนสอบสวนต้องห้ามพลาดเรื่องนี้ค่ะ และคุณผู้ชมล่ะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับ ABC บันเทิงด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย